สวัสดีครับ อยู่กับผมเซลล์ศักรินทร์อีซูซุเอกชัยอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะพามาชม รถสร้างรายได้นะครับ ขนเงินล้านเข้ากระเป๋านะครับ จะเป็นตัวหัวเดี่ยว พร้อมกระบะพื้นเรียบ แล้วก็ต่อเติมในส่วนของ ตู้ทึบมีเนียมนะครับผม คันนี้เอาไปขนเงินล้าน มาเข้ากระเป๋าต่อได้เลยนะครับ เอาไปสร้างรายได้ต่อได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่น Spark B นะครับผม แต่ว่าตัวนี้จะเป็น Spark B ที่มีแต่ตัว หัวนะครับ ตัวกระบะตอนหลังจะไม่มีนะครับ เขาเรียกว่าจะเป็นแชสซีหรือว่าหัวกระสือนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่เอาไปต่อเติมพวกตู้คาโก้ที่เป็นตู้ขาวนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกตู้เย็นก็แนะนำจะเป็นรุ่นนี้เลยนะครับ ที่มันมีแต่ตัวหัวกระสือนะครับ ตัว Spark B นะครับ เดิมกระจังหน้านะครับ จะเป็นสีดำพร้อมชุดกันชนหน้าเป็นสีดำเหมือนกันครับ ส่วนระบบไฟก็จะเป็นไฟหลอดฮาโลเจนนะครับ พร้อมไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกันนะครับ แล้วก็คันนี้ได้ตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของ ไฟตัดหมอกไปนะครับ นี่จะเป็นมุมบริเวณด้านข้างนะครับผม ตู้ทึบมีเนียมนะครับ สูง2.10 เมตรนะครับ พร้อมกับกระบะพื้นเรียบนะครับ ตัวนี้จะเป็นยางเดิมๆจากโรงงานนะครับ ยางเดิมก็สามารถขนของที่จะขนหนักๆได้แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูความกว้างของ ตัว ตู้ทึบดีกว่าครับผม นี่ครับก็จะเป็นภายในของตัวตู้ทึบนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นกุลวดนะครับผม กุลวดตะข่ายจะมีกุหลายแบบครับ เป็นกุไม้ แล้วก็กุลวดนะครับ ภายในก็จะกว้างขนาดนี้เลยนะครับ ไว้สำหรับขนของที่เป็นลัง จะวางได้เยอะเลยครับ กระบะตัวนี้จะเป็นของ MPC Cool นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันต่อครับ มาถึงที่บริเวณภายในนะครับผม คันนี้จะเป็นเบาะหนังนะครับ ตัวหัวเดียวหัวกระสือ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยที่หุ้มหนังยูริเทนนะครับที่ไม่ได้หุ้มหนังแล้วก็ตัว ด้านหน้านะครับ คอนโซลหน้าจะเป็นพลาสติกดำนะครับผม ตัวหน้าจอนะครับก็เป็นหน้าจอวัดรอบที่บอกทุกอย่างครบเครื่องนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรอบเครื่องยนต์หรือว่าความเร็วหรือว่าไฟโชว์ต่างๆนะครับสัญลักษณ์เบรกมือสัญลักษณ์รูปแบตเตอรี่น้ำมันเครื่องนะครับ แล้วก็สามารถจับทริป A trip B ได้ที่บริเวณนี้เลยครับมันจะมีปุ่มก้านนี้สามารถกดได้เลยนะครับ เวลาเราจะรี trip A trip B เราก็กดปุ่มนี้ค้างได้เลยนะครับ โอเคครับผมลองสตาร์ทรถแล้วก็ตัวนี้นะครับเดิมๆมาตัวระบบเครื่องเสียงนะครับจะไม่มีมาให้นะครับผมสำหรับคันนี้ใช้งานโดยเฉพาะเลยครับสายประหยัดงบนะครับ ระบบแอร์เป็นแอร์มือหมุน สามารถปรับอุณหภูมิได้ครับมีระบบคอมเพรสเซอร์แอร์นะครับแล้วก็ระบบไหลเวียนอากาศนะครับ ตัวนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับช่องชาร์จ 12 โวลต์นะครับ ช่องจุดบุหรี่ตัวนี้กำลังไฟสูงสุด 120 วัตต์ แล้วก็มาที่ปุ่มฝั่งนี้นะครับจะเป็นปุ่มไฟตัดหมอกนะครับผมที่ติดตั้งเพิ่มเติมไป ฝั่งนี้ก็จะเหมือนรถทั่วไปนะครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวานะครับแล้วก็ฝั่งนี้จะเป็นก้านปัดน้ำฝน ก็สำหรับตัววิทยุนะครับสำหรับใครที่ออกรถไปอยากได้วิทยุที่เป็นไว้สำหรับต่อบลูทูธฟังเพลงดู Google Map ก็สามารถ ระบุแจ้งผมบอกโจทย์ผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะได้จัดสรรหาตัววิทยุที่สามารถฟังเพลงดู Google Map ได้มาให้ลูกค้าทุกท่านนะครับผมก็ตัววิทยุตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับค่าใช้จ่ายของตัวที่ติดตั้งเพิ่มเติมนะครับว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ก็สามารถเช็คราคาก่อนได้ครับเช็คราคาก่อนแต่ยังไม่ต้องติดตั้งก็ได้เหมือนกันครับ แล้วก็นี่จะเป็นบริเวณเกะด้านหน้าฝั่งซ้ายนะครับผม โอเคครับก็จบลงไปแล้วนะสำหรับใครที่ ชอบรถอีซูซุหรืออยากออกรถอีซูซุก็สามารถ add ไลน์มาคุยกันได้นะครับลิงก์ add ไลน์จะอยู่ที่บริเวณหน้า bio หน้าประวัติของผมนะครับในช่อง YouTube เลยสามารถจิ้มลิงก์ add ไลน์เข้ามาคุยสอบถามกันได้ทุกเรื่องทุกรายละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถ MU-X รถกระบะหรือว่ารถไปใช้งานหัวเดียวรถเพลาลงเพลาลอยรถกระคอกอะไรอย่างนี้สามารถทักมาคุยสอบถามได้ทุกอย่างเลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบเล่น TikTok วิดีโอแนวตั้งนะครับสามารถเข้าไปดู YouTube Short หรือว่า TikTok ของผมได้นะครับจิ้มลิงก์หน้าโปรไฟล์เข้าไปเจอ TikTok เลยครับหรือว่า search ใน TikTok ว่าสักกลินบินได้เจอเลยนะครับผมหรือว่า อีซูซุเซลล์ศักรินเจอเหมือนกันนะครับผมวันนี้จบลงแล้วนะครับสักกลินขอลาไปก่อนจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ